สวัสดีครับวันนี้นะครับแอดมินมังกรนะครับจะพามาชมรถกระบะตรงหน้าเต็นท์ของเรานะครับ คันแรกนะครับจะเป็น Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว แคปโฟนะครับถัดมานะครับจะเป็นตัว Highlander นะครับยกสูงแต่งมาให้แล้วนะครับ หากพี่ๆนะครับอยากได้กระบะแต่งซิ่งนะครับกระบะสวยนะครับ เข้ามาชมได้ที่ประเสริฐผลสกลนครของเราได้เลยนะครับ ประเสริฐผลสกลนครของเรานะครับมีทั้งหมด7สาขาทั่วจังหวัดสกลนครนะครับหากพี่ๆไปไม่ถูกนะครับทักมาหาแอดมินมังกรได้เลยเดี๋ยวแอดมินแนะนำสาขาใกล้บ้านคุณพี่ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นกระบะอีซูซุนะครับ มีทั้งแต่งซิ่งจัดสภาพจัดทรงมาให้แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นเดิมๆนะครับแบบคันนี้นะครับ เดิมๆแบบคันนี้ก็มีมาให้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น นิสสันนาวาร่านะครับคันนี้เป็นปี 2016 นะครับคันนี้นะครับ ถัดมาอีกนะครับตรงนี้จะเป็นของโตโยต้านะครับจัดทรงมาให้ทุกคันแล้วนะครับสำหรับโตโยต้านะครับสายซิ่งสายแว้นนะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ สำหรับ รถของเรานะครับกระบะส่วนมากนะครับ ทางบริษัทเรานะครับจะเปลี่ยนล้อแม็กนะครับจัดส่งมาให้เกือบทุกคันเลยนะครับ จะมีบางคันนะครับลูกค้าอยากได้เดิมๆก็มีมาให้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโซน4ประตูนะครับ4ประตูของเรานะครับมีจอดหลายสาขามากนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจรถรุ่นไหนนะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ